สวัสดีครับผมจูงกะละลายกันทุกคนครับผมวันนี้ก็มากินผัดซีอิ๊วกันอีกเหมือนเดิมครับผม นานๆได้กินทีนะครับ นี่ครับผัดซีอิ๊วยำเย็นครับผมมา ก่อนที่จะไปดูผมกินฝากติดตามด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะมาดู นี่ครับผัดซีอิ๊วของแท้ กินเลยแล้วกันไม่ต้องพูดมากนะฮะมา อืม อร่อยมากครับ เส้นก็นุ่มเนื้อก็นุ่มครับผม น้องผมเป็นคนทำนะ ทำเองกินเองครับมา อืม ดูคะน้าครับคะน้า นี่ครับคะน้านะครับ คะน้าก็กรอบนะครับผมมา อืม นี่ครับ ก็สุดครับผมเนี่ย สุดจริงๆครับ ใส่พริกซะเยอะเลยเผ็ดด้วย นี่ครับคะน้า นะครับแล้วก็ เส้นก็นุ่มเนื้อก็นุ่มครับผม เป็นผัดซีอิ๊วนะครับ อืม อาจจะมืดนิดนึงครับผม อ่า โคตรสุดครับสุดมาก อืม กินยั่วกินยั่วครับผัดซีอิ๊วครับมา อือหือ ครับผม อืม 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 อืมอืม ข้อสุดครับผม เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผัดซีอิ๊วจานนี้ก็อร่อยมาก จนถึงหน้าผมจุงกะละลายสวัสดีครับ